ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ทังสรณังคัจฉามิ สังฆังสมาธิยามิ
อทินนาทานา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ภาพแห่งคุณพระศรีรัตนตรัยโปรดประสิทธิ์พระพรถวายให้สมเด็จพระปรเมนทรธรรมิกมหาราชาธิราชเจ้าของชาวไทย ทรงสำราญ
อาณาจักรไทยราชรัตติกาล อาตมภาพในนามคณะสงฆ์ ขอตั้งกัลยาณจิตร่วมกับพระสงฆ์นิกร จังหวัดสิงห์บุรี ขอถวายพระราชกุศล ถวายพระพรชัยมงคล
ถวายสักการะพระครูสารธรรมโสภณประธานฝ่ายสงฆ์ ที่พระมหาศูนย์กลางที่นักพิงโตนะครับก็จะได้เชิญแขกนะครับผู้ช่วยฆราวาสและพระทั้งห้ารูปนะครับได้ถวายเครื่องไทย
อัตลักโภ